ที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับสัตว์ กับเรื่องจริงสุดมหัศจรรย์หมีโคอาล่า มีนิ้วโป้งสองอันโคอาล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสุดน่ารัก มักอาศัยอยู่ตามต้นไม้ ใครนึกไม่ออกคิดถึงขนมสอดไส้ช็อกโกแลตยี่ห้อโคอาล่ามาจะพอนึกหน้าเจ้าหมีชนิดนี้ออกกัน ถึงเราจะคุ้นเคยเรียกมันกันว่าหมีโคอาล่า แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่หมี เพียงแค่ที่หน้าตาน่ารักคล้ายสัตว์สายพันธุ์ชนิดหมีเท่านั้นเอง โดยนิ้วมือของโคอาล่าจะมีส่วนที่เป็นนิ้วโป้งถึง2นิ้วด้วยกัน ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ถึงแม้ช้างจะสามารถว่ายน้ำและวิ่งเหยาะวิ่งเหยาะได้ แต่ช้างไม่สามารถกระโดดได้ ปลาดาวไม่มีสมองปลาแต่มีระบบประสาทที่ซับซ้อน ทากนอนหลับได้ยาวถึง 3 ปีหมีขาวขั้วโลกทุกตัวถนัดซ้ายหมีขั้วโลกที่อาศัยอยู่ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บเป็นสัตว์ถนัดซ้าย จิงโจ้ตดไม่ได้ ปลาหมึกมีหัวใจ3ดวงถึงแม้เหล่าปลาหมึกจะมีหัวใจถึง3หัวใจ แต่ระบบหัวใจนั้นไม่มีประสิทธิภาพทำให้พวกมันอายุขัยสั้น นอกจากนี้หมึกยักษ์ก็ยังมีเลือดสีน้ำเงินที่ประกอบไปด้วยฮีโมไซยานินอีกด้วย ยีราฟทำความสะอาดหูของตัวเองได้ด้วยลิ้นของมัน เดือนทุกตัวมีทั้งเพศผู้และเพศเมียในตัวเดียวกัน แต่เหล่าไส้เดือนก็จำเป็นต้องจับคู่กัน2ตัวเพื่อสืบพันธุ์อยู่ดี สุนัขฮัสกี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จุดเด่นหลักของสุนัขลากเลื่อนเหล่านี้คือความอดทน ลิ้นของกิ้งก่ามีความยาวเท่าๆกับขนาดร่างกาย และสามารถตวัดจับเหยื่อได้ภายในเสี้ยววินาที ตาของนกอินทรีมีความคมชัดกว่ามนุษย์อย่างน้อย4เท่า ควายไบซันตัวเต็มวัย จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบอเมริกาเหนือ เต่ายักษ์แห่งหมู่เกาะกาลาปากอสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 250 กิโลกรัม หรือเทียบเท่ากับขนาดของหมีสีน้ำตาล แมลงวันบ้านเพศเมียจะวางไข่ครั้งละประมาณ 100-150 ฟอง และอาจวางไข่ได้มากกว่า 500 ฟองในเวลาเพียงไม่กี่วัน หมัดแมวสามารถกระโดดได้สูงถึง 60 เท่าของความยาวลำตัว สิงโตมีเสียงคำรามดังที่สุดในบรรดาสัตว์ตระกูลแมวใหญ่ทั้งหมด เสียงที่ว่าสามารถดังได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร เพนกวินจักรพรรดิสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 27 นาทีและดำน้ำได้ลึกถึง 500 เมตร